สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ อ่ะวันนี้มาคุยกันก่อนนอนก่อนนะครับยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับ มีใครบ้างเอ่ยวันนี้นะครับ จะมาพูดเกี่ยวกับระบบนะครับระบบระบบระบบ ที่หลายคนถาม อ่ะขอสมาชิกสัก สิบท่านก่อนสมาชิกใหม่ นะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกคนที่เข้ามานะครับ นอนกันยัง สวัสดีครับ บอกมือทักทายกันครับ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบนะครับหนึ่งสี่เจ็ดนะครับให้เข้าใจกันโดยละเอียดนะครับระบบหนึ่งสี่เจ็ด สวัสดีครับพี่อ่าสมาชิกหกท่านแล้วนะครับเข้ามานะครับอ่ะเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดนะครับ ธันวาแล้วเนาะ อีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะปีใหม่แล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่าขอเสียงคนนอนดึกหน่อย <laughs> โอเคช่วงนี้ก็จะเจอกันบ่อยเลยนะครับเพราะว่า โรคและแมลงเนี่ยมัน เปลี่ยนเปลี่ยนตามฤดูกาลแล้วก็เปลี่ยนตาม วันเวลาสวัสดีครับ พริกเป็นไงบ้างราคาดีไหม ราคาดีไหมครับแถวบ้านพวกพี่ๆกันเป็นไงบ้าง <laughs> นะครับวันนี้สระบุรียังร้อยอยู่นะครับ สบายดีครับพี่สบายดีครับผมพี่วชิระนะครับผมสวัสดีครับ พี่ปิติวัฒน์สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อ่า ยี่สิบสี่ท่านยี่สิบหกท่าน เดี๋ยว ขอสัก สามสิบ สามสิบจะไปกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบหนึ่งสี่เจ็ด <laughs> สวัสดีครับพี่ ฐานิดานะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวสามสิบห้าแล้ว โอเค เดี๋ยวไลฟ์เนี้ยเดี๋ยวผมจะไปลงข้อมูลไว้นะครับเป็นโพสต์ไว้ให้ดูในกลุ่มเนาะ เพราะว่ารูปแบบของสุภชาฟาร์มก็คือเป็นรูปแบบที่ผมทำขึ้นมานะครับ สร้างระบบขึ้นมาแล้วก็ให้พี่น้องเพื่อนๆเกษตรกรได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็เดินยาเข้าตามระบบ ปัจจัยแรกต้องคุยกันก่อนนะครับ <coughs> ระบบหนึ่งสี่เจ็ด พี่น้องเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาใหม่เนี่ยถามผมบอกว่าระบบหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยมัน มันคืออะไร มันคือการเดินยานะครับการเดินยา เดินยาตามกำลังวัน ในแต่ละวันเนี่ยคือชุดบำรุงจะต้องประกบนะครับ ยานะครับจะมีอยู่สามกลุ่ม สามกลุ่มหลักๆที่ผมจัดนะครับที่ผมจัดเอ่อ เกี่ยวกับรูปแบบการใช้ นะครับ จัดเกี่ยวกับรูปแบบการใช้คืออย่างที่หนึ่ง นะครับในกลุ่มของยาแมลงนะครับ กลุ่มยาแมลงนะครับในกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มของ อ่า ยากำจัดเชื้อรา ในกลุ่มที่สามคือกลุ่มของยาบำรุง เพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนต้องรู้นะครับว่าสารกลุ่มไหนเป็นกลุ่ม บำรุงเป็นกลุ่มเชื้อราแล้วก็เป็นกลุ่มแมลงต้องต้องเรียนรู้กันก่อน นะครับยาพื้นฐาน คุณต้องรู้อ่ะนะครับ แล้วยาชนิดไหนนะครับจะไปออกฤทธิ์กับ แมลงประเภทไหนยาชนิดไหนจะไปออกฤทธิ์กับเชื้อราชนิดไหน นะครับแล้วยาบำรุงชนิดไหนจะไป ออกฤทธิ์กับพืชผักที่ ที่มันจะต้องใช้ในตามวันและเวลา แต่สมมติ เรามีต้นพริกอยู่ต้นหนึ่ง <coughs> นะครับวันนี้จะเปรียบเทียบ ข้อมูลให้ฟังโอ้พี่กันนิกา หัวหินหนึ่งร้อยโอ้โหราคาดีครับรวยๆเฮงๆครับคุณพี่ นะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ คุณฝนคุณฝน ราคาดีไหมครับตอนนี้เป็นไงมั่ง <laughs> นะครับโอเคเข้าเรื่องกันต่อนะครับคือเราต้องรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของสารที่ใช้ นะครับระบบหนึ่งสี่เจ็ดก็คือคุณต้องมีสารครบ นะครับไม่ว่าคุณจะทำพริก ห้าต้นสิบต้น หรือพริก กี่ต้นกันแล้วแต่มันต้องมียาประเภทเนี้ย ซึ่งมันเลี่ยงไม่ได้นะครับ นะครับซึ่งว่ามันเลี่ยงไม่ได้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆหลายคนคือแบบบอกผมว่า ป้าทำน้อยบางทีไอ้หนุ่มเอ้ยป้าทำน้อยทำแค่ยี่สิบสามสิบต้น แต่สารน่ะมันเลี่ยงที่จะไม่ใช้ไม่ได้ นะครับโดยเฉพาะยาของแมลง นะครับโดยเฉพาะสารที่กำจัดยาแมลง นะครับ ส่วนเรื่องการออกฤทธิ์ของยาแต่ละตัวเนี่ย มันก็จะมีความสำคัญแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนสารที่ผมเซตไว้นะครับ นะครับ สมมติฟิโพนินเนี่ย ในฟิโพนินหนึ่งตัวเนี่ยคุณรู้ไหมว่าฟิโพนินมีกี่ยี่ห้อ นะครับ แล้วยี่ห้อไหนที่เหมาะสมสำหรับพริก นะ ใช่ไหมไอ้คำถามเนี่ยคือมันจะอยู่ในใจของหลายๆคนว่า ฟิโพนินเหมือนกันนะครับแต่ว่าการใช้งานมันแตกต่างกัน นะครับโดยที่การปรุงแต่งของตัวสารนะมันจะแตกต่างกันนะ แตกต่างกันโดยแบบว่า เนื้อของคุณภาพยานะครับ ส่วนยาที่ผมเซตเนี่ยในกลุ่มของผมเนี่ยผมจะใช้ เฉพาะเจาะจงบางบริษัทเท่านั้น เพราะอะไรมันเป็นสิ่งที่ผม ทำขึ้นมาแล้วมันมีผลกระทบกับ พริกในช่วงที่มันมีผลผลิตน้อยที่สุดนะครับและมันกำจัดแมลง ในช่วงที่พริกมีผลผลิตได้มากที่สุดและดีที่สุดสำหรับตัวผมเองนะอันนี้คือส่วนตัวสำหรับออของสุภชานะครับในของค่ายของสุภชานะครับ ทุกวันนี้ ผมก็ดีใจนะว่าที่พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะ ได้นำระบบ ของสุภชาฟาร์ม ไปใช้ในแปลงของตัวเองแล้ว เกิดประโยชน์นะครับ นะครับหลายคนนะคือว่ายังได้เก็บพริกแล้วก็ถือว่ามันมีประโยชน์มากกว่าผลลบนะครับเพราะว่าผม ได้นำข้อมูลทุกอย่างที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยในเวลาหลายๆปีเนี่ย ทำขึ้นมาแล้วมัน มีประโยชน์จริงๆนะครับเลยมาแนะนำและแบ่งปัน เอ่อคอนเซปต์ กลุ่มนะครับหรือรูปแบบของผมเนี่ยคือ เป็นการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับหลายแปลงที่ ได้ใช้ระบบผมแล้วบางทีพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาถามในคอมเมนต์หรือเข้ามาถามใน รูปแบบอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมอาจไม่ได้ตอบ นะครับตอบแบบไม่ทั่วถึงไม่ใช่ว่าผมหยิ่งนะ ผมไม่เห็นนะครับคือพี่ๆเพื่อนๆหลายคนที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์แล้วสามารถที่จะเข้าไปช่วยกันตอบ คนใหม่ที่เข้ามานะครับต้องการเรียนรู้นะครับ บอกไปก่อนนะครับแบ่งปันกันนะครับไม่ต้องไปรอถามผมแค่คนเดียวนะครับถ้าบางอย่างที่ว่ามันมี เอ่อ อะไรที่ว่ามันมีความจำเป็นหรือว่าเราไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ย ก็รอถามผมคือทักมาเลยนะครับ พิมพ์เข้าไปในชื่อว่าสุริยานะครับเอมสมบูรณ์นะครับจะเจอคนรูปนั่งถือจอบ นะครับก็จะเจอแล้วก็ทักเข้ามานะครับเพื่อที่จะพูดคุยนะครับ บางอย่างนะครับ มันต้องครบ นะครับ ไม่ฉะนั้นคุณจะมาเดินระบบหนึ่งสี่เจ็ดไม่ได้ ระบบหนึ่งสี่เจ็ดก็คือต้องมียาแมลง ยาบำรุงนะครับ อยู่ในกลุ่ม ทุกวันตามกำลังวันนะครับ หนึ่งสี่เจ็ดคืออะไรเนี่ยคำถามนี้แหละมันพีคพีคมากนะครับหลายวันนี้ผมก็เจอว่าเอ้ยหนึ่งสี่เจ็ดมันคืออะไร คือไม่เข้าใจระบบหนึ่งสี่เจ็ดการพ่นยาในแต่ละวันในแต่ละรอบนะครับสมมุติเรามียาแมลงอยู่หนึ่งตัว นะครับเอาตัวแรกก่อนก็ได้คือว่าฟิโพนินนะครับฟิโพนินก็คือสารประเภทฟิโพนิล นะครับในระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สารประเภทฟิโพนินนะครับมันมีระยะการปลอดสารในการเก็บผลผลิตนะครับอยู่ประมาณสิบวันเลยนะ นะครับแต่อัตราการใช้นะครับฟิโพนินบางตัวใช้แค่สิบห้าซีซี นะครับแต่ว่าของผมจะยืนพื้นในระดับสามสิบซีซีทุกตัว นะครับผสมเข้ากับชุดบำรุง ชุดบำรุงผมมีอะไรบ้างอ่ะ พื้นฐานต้องมีนุชหนึ่ง นุชสอง นุชแปดนะครับนุชหนึ่งทำอะไรนุชสองทำอะไรนุชแปดทำอะไรก็คือ ทุกอย่างนี่คือรายละเอียดหมดแล้ว ส่วนไอตัวที่สามตัวที่สี่จะเป็นตัวของ เอ่อตัวซูเปอร์วิงนะครับ ส่วนตัวที่ห้านะครับ ที่จะต้องใช้ก็คือตัวทูวิงนะครับ นะครับมันทั้งร้อนทั้งหนาวไม่ต้องใช้นุชแปดก็ช่วยปรับสภาพทั้งร้อนทั้งหนาวแต่พอยาหลายๆตัวเนี่ยมารวมกัน มันเกิดประสิทธิภาพที่มัน เอ่อ action ในรูปแบบที่มัน มันดีนะครับมันผลักดันกันไปได้ดีนะครับ ผลักดันสารโดยไม่เกิดผลกระทบกับพืชแม้กระทั่งพืชมีใบอ่อนนะครับไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นรายละเอียดเอ่อเกี่ยวกับ ในทางเชิงของวิชาการซึ่งมันเป็นรายละเอียดที่มันซับซ้อน นะครับผมจะไม่นำมาพูดให้กับพี่ๆเพื่อนๆเกษตรกรให้งงอ่ะทุกวันนี้จะไม่พูดให้มันงง คือ ยิงประเด็นไปว่าใช้อะไรแล้วหาย ใช้อะไรแล้วมันได้ประโยชน์ใช้อะไรแล้วมันดีใช้อะไรแล้วมันดกใช้อะไรแล้วมันทนต่อโรคอะไรประมาณนี้ก็จะได้เอามาให้เข้าใจ นะครับ ระบบหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ย พื้นฐานนะครับคือมาจากเอ่อจริงๆแล้วมาจากอิสราเอล นะครับมันเป็นพื้นฐานของการเดินยาในรูปแบบของ เอ่อประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละ นะครับ แต่เราจะเอามาประยุกต์ใช้โดยที่แบบว่า ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นที่และภูมิอากาศของภาคกลางนะครับ ของภาคกลางส่วนหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้ลูกค้าที่ใช้นะครับก็หลายจังหวัดมาก โซนของอีสาน นะครับโซนของภาคกลางโซนของแถวเหนือ แถวใต้ก็มีนะครับก็เยอะสุดก็คือที่จังหวัดตากนะครับที่พบพระที่ใช้ ที่ใช้ระบบของหนึ่งสี่เจ็ดนะครับและยังได้เก็บผลผลิตกันอยู่นะครับส่วนในโมเดลที่สองก็คือว่าแถวโคราชก็จะใช้เยอะในระบบของผมแล้วก็ลามไปยันชัยภูมิ ก็มีหลายคนที่เข้ามาศึกษาแล้วก็เอาระบบไปใช้นะครับวางแผนการใช้ระบบ คุณจะรู้เลยว่า ระบบของผมจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ระบบสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดคืออะไร <laughs> คือระบบการเดินยานะครับเดี๋ยวก็กำลังเริ่มอธิบายให้ฟังเนาะเดี๋ยวไปเปิดย้อนหลังดูก็ได้นะครับ นะครับการคือการเดินยาคือการพ่นยาในแต่ละวันเนาะ เดี๋ยวจะ อธิบายไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเข้าใจในเรื่องของการเรียนรู้นะครับ คือเอาง่ายๆนะครับ การที่ใช้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่ผมเซ็ตทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาแพงนะ แพงเนื่องจาก อย่างที่หนึ่ง ยาแมลงผมไม่ได้เป็นคนกำหนดราคา นะครับ อย่างที่สองชุดบำรุง ผมไม่ได้เป็นคนผลิตและผมไม่ได้เป็นคนกำหนดราคา นะครับ อย่างที่สามนะครับ อัตราการใช้ที่ผิด นะครับบอกเลยเลยมันจะมีอยู่สามลักษณะ นะครับดูเหมือนมันจะแพงนะครับแต่ระยะ การใช้ การปลูกพริกเนี่ย หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยคุณต้องดูแลเขาตลอด พูดพูดให้กับเพื่อนๆคนใหม่ที่เข้ามาก่อนสำหรับมือที่เก๋าๆเก่งๆพวกพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยคือผมเชื่อมืออยู่แล้วว่า ว่าเก่งคือปลูกพริกไม่ไม่โตเนี่ยเป็นไปไม่ได้คือปลูกพริกกันโตแต่คุณดูแลไม่เป็นมันแค่นี้ปรับกันแค่นี้นะครับแต่อ่ะสำหรับคนใหม่ๆฟังก่อน นะครับเดินยานะครับ คือคุณต้องปรับใช้ให้ถูกนะครับ หนึ่งสี่เจ็ด ปลูกพริก หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยอายุพริก หนึ่งถึงสอง เดือนคุณต้องดูเขานะ ในช่วง ตั้งแต่ลงแปลง นะครับลงแปลงวันแรกคุณต้องมีอะไรฉีดนะครับสำหรับสุภชาเนี่ยสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมนี่คือสุริยานะแต่ผมจะใช้นามของฟาร์มนะครับ <laughs> เรียกเรียกแทนตัวเองนะครับก็คือว่าเราจะใช้ยาอะไรบ้างที่ฉีดลงแปลงเข้าระบบเลยวันแรก ลงลงพืชเสร็จปุ๊บ นะครับ คุณลงพืชเสร็จเนี่ย คุณติ๊กไว้เลยวันนี้วันที่หนึ่ง อันนี้คือเข้าระบบ ชุดบำรุงคุณจะต้องมีอ่าผมบอกเลยนะ นะครับไปย้อนดูเนาะ ชุดบำรุงต้องมีนุชหนึ่ง ช่วยอะไร กระตุ้นนะครับให้พืชไม่ช็อก นุชแปด ป้องอะไรป้องกันเชื้อรานะครับให้ฐานอาหารที่พืชจำเป็น นะครับ ส่วนตัวที่สามซูเปอร์วิง ช่วยกระตุ้น นะครับและก็มีธาตุอาหารที่พืชจำเป็นในช่วงเวลาที่พืชลงใหม่ พืชลงไปใหม่เนี่ยลงไปที่ดินเนี่ยสมมติปุ๊บรากเขาเนี่ยลงไปดินเนี่ยในดินเนี่ยคือว่าเหมือนแบบเหมือนเด็กทารกอ่ะ เด็กทารกออกออกจากท้องของแม่ใหม่ๆนะครับซึ่งก็ หวาดระแวงอะเนาะ ประมาณนี้ผมจะพูดให้ฟังให้ฟังแบบเข้าใจนะ เหมือนเด็กทารกออกจากไข่ ออกจากท้องเนี่ยอืมออกมา มันก็ต้องอะไร ก็ต้องมีความอบอุ่นนะของแม่ก็ต้องมีเอ่อมีอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าจะพูดให้เข้าใจยังไงดี จะต้องมีความอบอุ่นจะต้องมีมีมีเหมือนแบบว่าแม่คอยดูแลอยู่พืชลงดินปุ๊บเนี่ยดินน่ะก็ทำหน้าที่ลักษณะเหมือนแม่พืช อ่าจะพูดให้ฟังเข้าใจว่านี้ ในดิน ส่วนเรื่องการเตรียมดินเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าไปทำในเทสเทิร์นไหนนะครับคือลงแปลงเสร็จคุณต้องมี อ่ะสามตัวนี้แหละก็เหมือนแบบ ลงไปในดินปุ๊บเอารากลงไปในดินมันเคยอยู่ในกระบะใช่ไหมรากมันเคยอยู่ในกระบะแล้วมันก็จะมีรากอยู่อยู่ในกระบะเอาไปลงดินปุ๊บ มันก็เกิดอะไร เหมือนออกไซด์ รากไม่เคยกินอาหารไม่เคยไปแตะดินใหม่ ทำยังไงก็ได้ให้พืชแบบ ไม่กลัวดิน ความหมายคือแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าอาการช็อกดิน มันจะไม่เกิด ถ้าเรามียาสามตัวนี้ฉีด นุชหนึ่งนุชแปดแล้วก็ซุปเปอร์วิงนะครับสามตัวนี้ใส่อัตราตัวละห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ต่อไปยาแมลง ที่จะต้องใช้ในระบบ ซึ่งมีความจำเป็น ช่วงฤดูนะครับพฤศจิกาธันวาเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของหมอกหนา แล้วมันจะไปเจออะไร หลายพื้นที่เจอจิกมง จิกมงคืออะไรจิ้งหรีดบ้านผมนี่แหละหลายพื้นที่เขาจะเรียกกันต่าง ไอ้จิ้งหรีดใหญ่จิ้งหรีดดำไอ้ตัวอะไรนะเขาเรียกเออไอ้ตัวจิ้งหรีด เนี่ยแหละมันคือจิ้งหรีดที่ว่ามันชอบกัดต้น นะครับผมจะใช้สารตัวหนึ่งชื่อว่าฟิโพรนินนะครับผสมเข้าไปนะครับในอัตราสามสิบซีซี นุชหนึ่งนุชแปด ซูเปอร์วิง ฟิโพรนิล คือหรือว่าฟิโพรนินนี่แหละหนึ่งตัว นะครับ ใส่ไปเสร็จผสมไปเลย พ่นตามตูดเลยครับไม่ใช่ว่าคุณลงพริกเสร็จตอนเที่ยงคุณไปพ่นตามไม่ใช่ คุณลงพริกตอนเช้า คุณก็รอให้มันเย็นสักหน่อยแล้วคุณก็พ่นให้เริ่มให้มันรู้รับรู้ก่อนนะครับ เหมือนเด็กอ่อนน่ะ ออกมาใหม่ๆคุณก็ต้องคอยตุ้มคอยอะไรเขาไว้คอยเอาผ้าคอยอะไรไปคลุม ดูแลแค่นี้นะครับพอลงแปลงปุ๊บพืชเนี่ยมันจะมีลักษณะเด่นอยู่อย่างหนึ่งกลางคืน มันจะคายน้ำทันที มันจะคายกลิ่น นะครับ คุณฉีดยาชุดเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยฉีดลงไปปื๊ด คุณไม่ต้องไปกลัวหรอกไอ้พวกจิ้งลงจิ้งหรีดเนี่ยหรือว่าพวกมดฟงมดไฟที่มันอยู่ในดินเนี่ย นะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องไปกลัว ฉีดไปเลยขอแค่ว่ามีสารตามที่ผมบอกก่อน ถ้ายังไม่แน่ใจนะครับไปเอาอีมิดาคอฟิต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งตัว นะครับอีมิดา อีมิดาคอฟิตจำแค่ชื่อสามัญมันจะมีอยู่ในโปวาโดจะมีอยู่ในเอ็กทาร่าคาราเต้อะไรเงี้ยชื่อที่ว่ามันเรียกติดปากกันอะ คือมันมีอีมิดา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมไปด้วยสักสิบกรัมนะครับฉีดไป นะครับแล้วต้นพืชคุณจะอยู่ได้ภายในหนึ่งคืน หนึ่งคืนเนี่ยมันสามารถที่จะเซตตัวเองแล้ว ที่พร้อมที่จะทนสภาวะแวดล้อมได้ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ระบบหนึ่งสี่เจ็ดคือเดินไปแล้วหนึ่งวันนะครับต่อไป ถัดมาอีกสามวันถึงสี่วัน สมมติคุณฉีดวันจันทร์เนี่ยลงระบบไปแล้วพืชลงเรียบร้อยฉีดยาตามไปแล้วเรียบร้อย รอบที่สอง เราจะใช้อะไรบ้างนะครับฉีดช่วงไหนนะครับแนะนำให้ฉีดช่วงเย็นรอบที่สอง ฉีดช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นๆเลย เอ่อห้าโมง คุณฉีดเลยครับ พืชโดนแดดเต็มที่แล้วสี่วันแล้วโดนแดดมาเต็มๆสี่วันแล้วมันกินอาหารกินอะไรสังเคราะห์แสงปรุงแสงรากมันไปแล้วหนึ่งวันมันไปหนึ่งมิล จำผมไว้รากพืชของพริก นะครับหนึ่งวันไปหนึ่งมิลผมรู้ได้ไง บอกเลยนะครับผมเคยปลูกพริกเนี่ย ในตู้กระจก ผมดูพฤติกรรมรากมันทุกวัน พูดถึงนะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ถามว่าแอดมินรู้ได้ไง ว่าพืชคายน้ำตอนไหนว่าพืชกินอาหารตอนไหน นั่นแหละไอ้เรื่องนี้ที่ผมมาสอนไม่ต้องไปรู้รายละเอียดหรอกเอาแค่ว่าทำตามที่ผมบอกก่อนถ้าคุณอยากได้ผลผลิตที่ว่าอยากให้พืชมันโตให้มันมีความกระชับ save cost ตัวเองให้มันได้เนี่ยปลูกปุ๊บ ลงดินปุ๊บ ต่อไปมาคุยกันถึงเรื่องการฉีดยารอบที่สอง มันทนสภาวะได้แล้วนะมันอยู่มาสี่วันเนี่ยมันโดนแดดโดนอะไรเรียบร้อยปื๊ดโดนเรียบร้อย จนมันเริ่ม มีพฤติกรรมที่มันพร้อมจะกินอาหาร พร้อมจะสร้างเนื้อเยื่อพร้อมจะสร้างเซลล์ในช่วงนี้คุณต้องบำรุงเขา ในเรื่องที่ มันสมควร ยาแมลงคุณจะต้องเบาลงมานะครับตัวฟิโพนินคุณต้องใส่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่แค่ ยี่สิบ ซีซีนะครับนูตหนึ่ง ต่อไปตอนนี้ผมจะให้คุณเพิ่มนะครับตัวนูตสองเข้าไปด้วย หลายคนบอกว่าตัวนูตสองเนี่ยมันอะไรนะ นูตสองมัน สร้างผลสร้างลูกทำให้ติดขั้วเหนียวแต่จริงมันไม่ใช่แค่นั้นนะ ในตัวของนูตสองเนี่ยคุณต้องเดินยาเข้าเต็มระบบแหละรอบสองวันที่สี่สมมติฉีดวันจันทร์เสร็จมาฉีดวันพฤหัส อ่าวันพฤหัส คือรอบที่สอง นูตหนึ่ง ห้าซีซี นูตสอง ย้ำนะครับใส่แค่สองซีซี สองซีซีเพียงพอสำหรับพริกเล็ก ใส่กระตุ้นเพื่อให้เขาจะสร้างฟอร์มนะครับเพื่อที่จะให้มีการสร้างฟอร์มเกิดขึ้นกระตุ้น สอนเขานะครับให้รู้จักรสชาติตรงนี้ไปก่อน เหมือนเหมือนสอนเด็กอ่ะให้กินข้าว ข้าวบดแล้วให้กินกล้วยบดเนี่ยสอนให้ให้มันรู้ก่อนให้มันรู้รสชาติตับบดอะไรเงี้ยเริ่มเติมปรุงแต่งเข้าไปทีละนิดเปรียบเทียบเหมือนคนอ่ะแบบนี้ง่ายๆนะครับพอเสร็จปุ๊บ คุณใส่เข้าไป นุชแปดคุณใส่ห้าซีซี คุณมาลดซูเปอร์วิงลง นะครับให้มันมีความอยากตัวซูเปอร์วิงเนี่ยทำให้พืชอยากกินลดลงมาใส่แค่สามซีซี นะครับยาแมลงปรับใหม่นะครับเอาตัวอิมิดาคลอฟิดออกไป นะครับยืนพื้นคือฟิโพนินเพราะว่าจิ้งหรีดอาจจะมีอยู่ภายในระยะ หนึ่งถึงห้า วันถึง เจ็ด วัน ฟิโพนินยืนพื้นนะครับตัวที่สองคืออะไรนะครับผมจะมาใส่ตัวของสไปนีทอแลม พืชขยายใบ ขยายเซลล์ กลิ่นมันก็แรงขึ้น แมลงมันก็จะต้องเปลี่ยนทิศทางมาลม นะครับต่อไปเนี้ยเพี้ยไฟจะมาละอีกแค่ สามสี่ วันเนี่ยเพี้ยไฟมาแน่นอน คุณไม่เห็นตัวมันหรอกนะครับมันจะอยู่ในดินมันอยู่ในอะไรก็แล้วแต่สภาวะอากาศ มันจะมาเสร็จปุ๊บมันทำไง มันก็พยายามที่จะมาทำลายพืชคุณต้องใส่สไปนีทแลมไป สารตัวนี้จะมีอยู่ใน Exalt หนึ่งตัว โปรฟิตหนึ่งตัวเลือกเอาใช้ตัวไหนก็ได้ใส่แค่สิบซีซี นะครับฟิโพนินยี่สิบซีซีนะครับรอบที่สองในระบบหนึ่ง สี่อ่ะสี่แล้วใช่ไหม นะครับ พืชมันก็จะรับสภาวะ เริ่มการเจริญเติบโตขึ้นมาต่อไป เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ดก็จะไปตรงกับวันอาทิตย์ วันที่เจ็ดในระบบ อันนี้ใช้ได้นะคือคุยถึงเรื่องพริกเล็กก่อนแต่พริกใหญ่ก็จะไปปรับสารตามรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง ก็จะได้เข้าใจกันใหม่เดี๋ยวจะพูดให้ฟังแบบเคลียร์นะครับในเรื่องของการเดินระบบหนึ่งสี่เจ็ด พริกเล็กพริกใหญ่ใช้ได้แต่ปรับสารเอา ต่อไป วันที่เจ็ดคือวันอาทิตย์ นะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงปุ๋ยทางรากอย่าเพิ่งพูดถึงปุ๋ยทางรากไม่เกี่ยว นะครับปุ๋ยทางรากยังไม่ต้องใช้นะครับต่อไปวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดตรงกับวันอาทิตย์ ตื่นเช้ามาฉีดเลย นะครับใบไม่เปียกสังเกตใบไม่เปียก สมมติวันที่เจ็ดเนี่ย วันที่เจ็ดได้เข้ากับวันอาทิตย์ฉีดเลยพ่นไปเลยครับ ใส่อะไรมั่งอ่ะ นุชหนึ่ง หกซีซี วิธีการโยก กระตุ้นให้มันกินอาหารได้ดี วิง ห้าซีซี นุชแปดเอาออก นุชสองเอาออก นะครับแค่นี้สองตัว นุชหนึ่งกับ ตัวซูเปอร์วิงนะครับยาแมลงใส่อะไร อิมิดาคอฟิตหนึ่งตัว ฉีดเพียวๆยี่สิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร ทำแบบนี้จนหมดแปลงฉีดไปเรื่อยๆนะครับครบแล้วระบบหนึ่งสี่เจ็ดหยุด หยุดเลยนะครับ หนึ่งสี่เจ็ดหยุดหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบเอ็ดวัน พอเข้าหนึ่งสี่เจ็ดเสร็จปุ๊บวันที่เก้า เจ็ด แปด เก้าวันที่เก้าเนี่ยทำอะไร โอเมล่ามาแล้วตอนนี้ นะครับถ้าใครปลูกพริกลงดินหนึ่งอาทิตย์ผมจะทำแบบนี้แล้วค่อยใส่ปุ๋ยเดินระบบหนึ่งสี่เจ็ดครบเสร็จวันที่เก้าผมจะใส่ปุ๋ย นะครับพริกเล็กใส่อะไร นะครับรูปแบบผม โอเมล่านะครับสมมติคนให้ทางน้ำหยดนะ ให้ในรูปแบบทางน้ำหยดไอคลิปเนี้ยมันจะยาวหน่อย นะครับแต่คือว่าคุณดูแล้วคุณจะเข้าใจเลยคนที่เริ่มปลูก วันที่เจ็ด แปด เก้าวันที่เก้าเนี่ยคุณ ใช้ปุ๋ยนะครับใช้ปุ๋ย ผสมนะครับอันนี้คือการเรียนรู้แบบพื้นฐานที่คุณต้องรู้เลยนะในระบบ เพราะว่ามันจะทำให้คุณ เริ่มต้นด้วยการด้วยว่าที่มันดีอ่ะเริ่มต้นที่มันดีแล้วมันจะจบนะครับแล้วมันจะจบแล้วปัญหาโรคและแมลงมันจะน้อยลง ถ้าพลิกผ่านหนึ่งอาทิตย์ไปได้เนี่ยนะครับพอเข้าวันที่เก้า โอเมล่านะครับห้าร้อยซีซีต่อน้ำ สองร้อยลิตรหรือหนึ่งร้อยลิตรก็ได้ ถ้าน้ำหนึ่งร้อยลิตรคุณใส่ปุ๋ยสี่หกศูนย์ศูนย์นะครับในอัตราหนึ่งกิโล นะครับ พริกหนึ่งไร่ นะครับปุ๋ยหนึ่งกิโลเพียงพอ สี่หกศูนย์ศูนย์ผสมอะไร ส่วนตัวผมเองผมจะใช้ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ปุ๋ยของยาล่าสี่หกศูนย์ศูนย์ยี่ห้ออะไรก็ได้ ทำไมผมต้องเลือกใช้ยาล่าเพราะยาล่ามีอาหารรองนะครับธาตุอาหารหลักมันเก่งมากนะครับตัวไนโตรเจน นะครับมันเก่งส่วนตัวอาหารรองคือโพแทสเซียมฟอสฟอรัสคุณต้องสะสมอาหารให้เขา ตั้งแต่เล็กและพริก นะครับเข้าเก้าวันเนี่ยคุณให้ปุ๋ยเรียบร้อยพอให้ปุ๋ยปุ๊บ ผสมยังไงอย่างละหนึ่งต่อหนึ่งต่อพริก สองพันห้าร้อย ต้นถึง สามพัน ต้น ปุ๋ยสองกิโล โอเมร่าห้าร้อยซีซีนะครับต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรพอปล่อย เปิดน้ำให้เต็มระบบก่อนถ้าคนให้ปุ๋ยทางน้ำหยดนะเปิดน้ำให้เต็มระบบก่อนแล้วก็เปิดปุ๋ยไปนะครับ พอเปิดปุ๋ยไปเสร็จ นี่บวกบอกแบบละเอียดเลยนะเปิดเสร็จเมื่อไหร่ปุ๊บ คุณเปิดน้ำ ไล่ตูดไปอีกพอปุ๋ยหมดถังเพื่อที่จะไม่ให้ปุ๋ยมันค้างอยู่ในท่อน้ำหยด นะครับเขาเรียกว่าเกิดอาการน็อกปุ๋ย แต่ตัวโอเมร่าเนี่ยมันจะเป็นไฮคิเลต มันจะทำงานโดยที่แบบว่าปุ๋ยแค่หนึ่งกิโลสองกิโลนะคุณดูอาจมันจะไม่พอนะสำหรับพริกเล็ก มันเหลือนะครับจริงๆผมใส่แค่สามขีดด้วย ผมจะบอกให้ฟังในในสมัยก่อนที่ผมทำกันใหม่ๆเริ่มเซตระบบเนี่ย แต่คือว่าเอาระดับกลาง มันจะขัดแย้งกับคนที่เคยทำเพราะว่าสมัยก่อนพี่ๆเพื่อนๆใส่ปุ๋ยเป็นกิเป็นห้าสิบกิโลอ่ะไร่หนึ่งอ่ะจริงไม่จริงอ่ะไปลองคิดกันดู ฮะเพราะรูปแบบผมมาใส่ปุ๋ยแค่นี้ทำไมผมได้เม็ดพริกนะใช่ไหมผมก็จะมาเซตให้ใหม่ อันนี้คือฟังด้วยความเรียนรู้ด้วยกันนะครับพอใส่เสร็จปุ๊บ นะครับใส่เสร็จปุ๊บเก้า สิบ สิบเอ็ดเว้นสองวัน เว้นสองวันเสร็จมาเดินระบบหนึ่ง สาม ห้า อ่ะวันนี้หนึ่ง สี่ เจ็ดเพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับในรูปแบบของสุภชาฟาร์มนะครับเดี๋ยววันต่อไปนะครับมีโอกาสจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของระบบหนึ่ง สี่ เจ็ดในการ action สารพริกโต ระดับสองเดือน นะครับว่าจะใช้สารตัวไหนใช้สารอะไรในรูปแบบไหนและจะโยกปุ๋ยยังไงให้พริกมีเม็ดตั้งแต่ง่ามที่สี่ นะครับ ต้นหนึ่งมีสี่เม็ดรุ่นแรกออกไปทุกต้นเนียนเก็บนะครับ และจะได้ผลผลิตอย่างเงี้ย ควรจะเข้าใจ พริกกันมันสี่แล้วก็จะไปแปด แปดแล้วก็จะไปสิบหก สิบหกก็ไปสามสิบสองมันจะขยายไปเรื่อยนะครับ นะครับที่พูดได้เพราะว่าหนึ่งไร่นะครับเจ็ดตันบวกในสเปค สองพันห้าร้อย ต้น พูดให้ฟังตรงนี้เลยนะครับโดยที่แบบว่าใช้ในรูปแบบเนี้ย นะ เดี๋ยวรอบหน้านะครับมีโอกาสจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของพริกอายุสองเดือนขึ้นไปหนึ่งเดือนคุณทำแบบนี้แหละ นะครับแล้วก็จะไปกวาดระบบหนึ่งสามห้าโดยใช้ยาของเชื้อราเข้ามาเกี่ยวพันแหละ นะครับจนถึงอายุพริกสามสิบวันนะครับพอพริกอายุสามสิบวันก็มาทำสาว ก็ไปเดินยาแคบลงเดี๋ยวจะมาสอนใหม่เนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับขอให้ได้ราคาพริก กันดีๆนะครับทุกพื้นที่เนาะรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ